ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลอร์ประเสริฐศรีฮะนี่เป็นน้องฮักแพง
ตายหลายรอบแล้ว
และก็เราก็สวัสดีพี่ เอฟ ซี น้องฮักแพงทั้งสองคนชื่ออะไรบ้างครับเนี่ย
ชื่อจอยค่ะ
พี่จอย
ชื่อทูนครับ
พี่ทูน
ครับ
นี่มาจากไหนกันครับเนี่ย
มาจากชลบุรีค่ะ
ชลบุรี มารถอะไรกัน
วันนี้ซิ่งบิ๊กบิ๊กไบค์
บิ๊กไบค์ปกติชอบขับรถอยู่แล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อแล้ว วันนี้มาจากชลบุรีมาร้อยเอ็ด
มาละเอ็ด
มาทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้มาให้กำลังใจน้องฮักแพงค่ะ
มาจากชลบุรีเลย
ใช่
อะไรครับเกิดอะไรขึ้น อันนี้มานี่ตั้งใจมาทั้งสองคนหรือเปล่า
อ่าตั้งใจค่ะ
อ๋อทำไมทำไมถึงถึง
ก็ชื่นชอบน้อง เออก็เราดูพัฒนาการน้องตั้งแต่วันแรกที่น้องเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อย
อืม
เราก็
อ๋อ
เชียร์เชียร์น้องเนาะแบบว่าน้องพัฒนาการไปเรื่อยๆค่ะ
แต่ก่อนแต่ก่อนนี่คือเป็น เอฟ ซี สาวน้อยอยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อติดตามสาวน้อยมานานยังครับเนี่ย
ก็ ก็น่าจะสองปีแล้วเนาะเรามาดูใช่
สองปี
อันนี้เขาติดตามเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้เขาเขาดูลิเก
ดูลิเกส่วนใหญ่ดูลิเกคณะอะไร
ก็ดูทั่วไปอ่ะ
อ๋อ
บ้านบ้านเขาดูลิเก
บ้านอยู่จังหวัด
อันนี้เขาอยู่โคราช
ไอ้คนโคราชกับคนบ้านเดียวกับผมดิอำเภออะไร
ใช่
อำเภอชุมพวงครับ
ชุมพวงผมปักธงชัยก็ดูลิเกวลต้อสิ
เออใช่ใช่ วอลโต้เนี่ย
<laughs> วลต้อ
เดี๋ยวบ้านชอบเลยวอลโต้
โคราชก็มีลิเกเยอะน้องงานโคราชก็มีลิเก มาอันนี้อยู่หนองคาย
อยู่หนองคายเขาจะดูหมอลำ
ดูหมอลำก็ทำงานอยู่ชลบุรีเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้มันวันมันไม่ใช่วันหยุดนะ
วันหยุด
วันนี้วันอะไร
หยุดสงกรานต์
อ๋ออ๋ออยู่สงกรานต์เดี๋ยวเสร็จจากนี้แล้วก็จะไปกรุงเทพ
อ่า ไม่ค่ะ เสร็จจากนี้ก็
ไปไปหนองคาย
ทัวร์ ก็จะทัวร์กับสาวน้อยจน จบ
อ๋อ
ที่หนองคายเลย
ยอด
เอา
เขาบอกว่าวันคล้ายวันเกิดแม่
เอาเหรออ้าว
เนี่ยไม่ได้บอกค่ะ
เมื่อวานค่ะ
โอ้ย
แม่ขอบคุณค่ะขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยู่กับหนูโดนๆให้
เกิด
เออ
ร่ำรวยร่ำรวยเด้อแม่
ให้ให้ให้พ่อถ่ายคลิปหน่อยให้พ่อถ่ายคลิปอวยพรหน่อยเลยจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกอ่ะ
อ่า เอ้ยลุกขึ้นก็ได้ลูกลุกขึ้นเกรงใจเกรงใจลุกขึ้นก็ได้
เอาเป็นยังแม่ เอาเป็นยัง
ถ่ายตรงนี้กับผมก็ได้นะถ่ายตรงเนี้ย
แม่จักปีแล้วค่ะ
พ่อตอนนี้
แม่จักปีแล้ว
สี่สิบเอ็ด
อ๋อเป็นก้อนแม่หนูบักลายหนึ่ง
แม่กับพ่อเขาจะตามเราจนถึงหนองคาย
ป๊าด
อีกสิบสามสิบสี่หนองคาย
ไม่ใช่โอ้แม่อยู่บ้านนั่นล่ะ
จุไหมซอยจุไหม ซอยจุไหม
ไม่เอาค่ะ พ่อมันไก่เด้
อะไร
ฮะ
มันไก่ค่ะ
ปากไก่
มันไก่พ่อ ป้าดมันขี่มอเตอร์ไซค์มันขี่มอเตอร์ไซค์มาจากชลบุรี
ถ่ายคลิปยัง
ครับ เอาใครอวยพรให้ให้แม่หน่อยเร็วอุ้ย อ่ะ
ค่ะวันเกิดปีนี้กะ Happy Birthday to you แม่ค่ะขอให้แม่แม่เสียงค่ะ
จอยค่ะ
แม่จอยค่ะขอให้แม่จอยมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยค่ะอยู่กับหนูโดนๆฮักหนูโดนๆแต่ว่าอยากให้ฮัก
สาธุค่ะ
ขอให้แม่เฮ็ดอย่างการร่ำรวยร่ำรวยด้วยแม่
จอยกับพ่อ จ้าแม่แม่ก็ค่อยเบิ่งอ่า พัฒนาการของหนูนะ
ก็ขอให้อยู่กับอยู่ข้างคนน้อยไปตลอดค่ะ
จ้าคนหน่อยนะรักนะรัก
อ่า เอาถ่ายรูปทำปกหน่อยแล้วถ่ายรูปทำปกหน่อยแล้วพี่ถ่ายรูปทำปกหน่อย เรายืนคู่เลยยืนยืนตรงเนี้ย โอเคมองกล้องหนึ่งสองสาม โอเคเดี๋ยวพี่คุยต่อเนาะ เนาะโอ้ยประทับใจมากคือ
ตามสบายด้วย
ขับรถมาจากชลบุรีแล้วจะ on tour เรากับเราจนถึงหนองคายวันที่สิบสี่ วันนี้วันที่อะไรเก้าเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามห้าวันหกวัน
เก้า
เอาพี่นั่งก่อนแล้วเดี๋ยวคุยต่อเอาให้แพนให้แพนตามสบายเลย เอาคุยต่อ
ค่ะ
คือติดตามสาวน้อยมาแล้วสองปีเนาะ อันนี้พูดโคราชไหมเนี่ยพูดโคราชดิ
พูดโคราช
พูดโคราช
โคราชเพื่อน
สาวน้อยก็ เขา เขาจะมีชื่อเสียงอยู่แล้วเนาะแต่ว่าก็ก็ตามอยู่แล้วในวงสาวน้อยทุกคนนะคะ
อืม อืม
แต่ว่าที่ที่เรามา มาตามน้องฮักแพงเพราะว่าเรา เราชอบ
อันอันนี้ถามหน่อยถามได้ไหม
ทำได้
มีมี มีลูกปะ
มีมีค่ะ
ลูกกี่คนแล้วฮะ
ลูกคนเดียว
อ๋ออายุเท่าไหร่แล้วครับโทษทีนะฮะ
เพื่อนกันนี่บอก
สิบห้าค่ะ
อ๋อรุ่นเดียวกัน
น่าจะรุ่นเดียวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยววันวันที่สิบสี่ไปหมดบ้านอ่ะ
อ๋อ ลูกลูกอยู่หนองคาย
ค่ะ
อ๋อ
ห้า
คือเพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรแล้วพี่ทำไมตามใจ แฟนจัง
ก็ไม่รู้เขาเขาอยากให้
<laughs> คือ
เพราะอะไร
อย่างว่าเนาะตามใจเมียเนาะ
เรา รู้รู้จัก พ่อยุทธค่ะพ่อยุทธเป็นเป็นญาติ
อืม อ่า
ก็ ก็ตอนตอนแรกก็มาติดตามสาวน้อยกับพ่อยุทธ
อ่า
เพราะว่าเราชอบเที่ยวด้วยค่ะคือเรามาเราก็จะเที่ยวไปเรื่อยๆค่ะ
อ่า อืมก็ถือโอกาสได้เที่ยวด้วยแล้วก็ได้มาดูหมอลำก็คือมันก็เป็นค่วามสุขอีกแบบหนึ่งเนาะ
ใช่ ใช
นะครับ
แต่ว่าที่เรา
ครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วเราไม่คุยกันเนี่ยครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วก็ไปนู่นนะหนองบัวเนี่ย
อืม เอาหนองบัวเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่
ผมผม
ไปหนองบัว
ก็คือบอก เอฟ ซี ก่อนว่าถ้าอยากจะเข้ามาเข้ามาได้เลยแล้วก็มาทักทายผมบางทีเนาะผมนั่งยุ่งอยู่อะเนี่ยผมจะนั่งอยู่ในนั่งยุ่ง
อยาก
หนองบัว
ทำงาน
อยากไม่ไม่อยากเข้ามาทักดูเลยไม่
แล้วก็ชัยภูมิ
อืมบอกเอฟ
ไม่กล้าเลย
ซี มาทุกคนเลยเนาะเห็นพัฒนาการของน้องเป็นยังไงน้องฮักแพง
ก็ เสียงที่
คือจะ
ออกจากจมูก
อ่า
เริ่มดีขึ้น
อ่า
พัฒนาการ เรื่อยๆดีขึ้นเรื่อย
ใช่ แล้วน้องก็มีโชว์ใหม่ๆมาให้เราได้ดูเนาะ
ๆใช่ค่ะ ใช่รำสวยด้วย
ทุกสิ่งทุกอย่างที่น้อง มีถึงทุกวันเนี้ยได้โชว์ถึงวันเนี้ยพี่คิดว่าเพราะอะไร
เพราะตัวน้องเอง
อืม
เก่ง
อืม
น้องน้องมีความสามารถอยู่แล้ว
อ่า
น้องมีความสามารถแล้วทีนี้น้องมาอยู่ในวงใหญ่ มันก็ต้องพัฒนาตัวเองใช่ไหมคะ
เออ
แล้วทีนี้พอเราเป็น
ก็
เอฟ ซี น้องเนาะเราก็ติดตาม
เอ
เราก็ติดตามคนในวงทุกคนนะคะแต่ว่า
ครับ
เราจะชอบสุด
เอ็นดีน้อง เอ็นดูน้องเนาะ
<laughs> ใช่เอ็นดูน้อง
ใช่ใช่เอ็นดูน้อง โอ้ยไม่น่าเชื่อเลยเนาะ <laughs> แล้วเหมือนกับคำพ่อพ่อพ่ออาทิตย์เขาพูดเนาะอะไรนะสอดเลยนะ สอดรู้สอดเรียนเออ
เออใช่ค่ะใฝ่รู้ใฝ่เรียน
ใฝ่รู้ใฝ่เรียนนี่อ่ะว่าไง คนโคราชมาตรงตกหลุมรัก หมอลำได้ยังไงเนี่ย
โอ้ก็ตามเมียเลยเนาะ
ตามเมีย
เออ
เมียอยากได้อะไรก็ตามใจหมด
เออแม่นเลย
<laughs> ถามจริงอยากกลับบ้านยังเนี่ย
<laughs> นะ
อยากกลับบ้านยัง
ยังยัง
อ๋อ ตามหมอลำไปก่อน
อืมตามโบราณไปก่อนบ้านอยู่หนองคายเด้
อ่า
ที่ที่ที่หนองคายเลยค่ะ
ที่สุดที่หนองคาย
ซื้อหนองคายเราเราจะกลับกรุงเทพอีกวันไหนเนี่ย
จะ ก็เราเปิดงานวันที่สิบ
วันที่สิบเจ็ด
สิบสิบเจ็ดค่ะสิบเจ็ดก็
อืมสิบเจ็ดโอ้ได้
กับ
เช้า
อยู่หนองคายสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ค่ะ
สามวัน
สามวัน
สามวันสิบเจ็ดก็ต้องไปละ
ค่ะ
เนาะ โอเค นี่เนาะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะ
แต่เรามีช่องด้วยนะ ฝากช่องด้วย
อ่ะเอาฝากช่องได้เลยฝากเลย
ค่ะฝากช่อง
เปิดเลยเปิดเลย ส่วนใหญ่ทำเกี่ยวกับอะไร
ก็ ถ่ายคลิปน้องเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เออถ่ายคลิปน้องถ่ายคลิปในวงเนี่ยค่ะ
ดีดีดีครับ เหมือนก็ช่วยกันโปรโมท
ใช่
เนาะ
ติดตามอยู่นะเนี่ย
นี่ อุ้ยอย่าเปิดตรงนี้สิ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เมื่อกี้วึบไปละวึบไปละ อ่าแป๊บนึง
มันไม่ไปเหรอ
นี่ช่องนี้แล้วกัน บ่าวทูลสาวจอยนะนะ
ค่ะ ฝากช่องด้วยนะคะ
อ่าได้ครับ
ติดตามน้อง
ติดตามด้วยครับ
อ่าโอเคครับ ขอบคุณพี่บ่าวทูลคุณคุราชบ้านเอง แล้วก็พี่จอยคนหนองคายเนาะก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับน้องฮักเพลงนะฮะนี่ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับนี่ฮะขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวรอดูเรื่อยๆเนาะนี่ อ่าน้องฮักเพลงก็กำลังเตรียมสาวน้อยลำเพลิน นะครับโอเคครับ สวัสดีครับ